สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่วันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้กับคุณครูในวิชาภาษาไทยค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า การตื่นเช้าขึ้นมาในแต่ละวันนี้มันดีอย่างไร การตื่นเช้าทำให้เราเรียนรู้อย่างสนุก เพราะสมองเมื่อคืนเราพักผ่อนเต็มที่ ตื่นเช้ามาเจอพระอาทิตย์สดใส อย่างนี้เห็นไหมคะ วันนี้อากาศสดชื่นจังเลย มีดวงอาทิตย์ มีเมฆ มีต้นไม้ นักเรียนของคุณครูตื่นกันหรือยัง คงตื่นกันแล้วใช่ไหมคะ อยู่บ้านช่วยผู้ปกครองทำงาน อย่ามัวแต่เล่นเกมเพลิน อย่ามัวแต่เล่นสนุก และที่สำคัญอย่าวิ่งเล่นหรือไปเที่ยวนอกบ้านเป็นอันขาดนะคะ เพราะตอนนี้อันตรายมากๆ อยู่บ้านปลอดเชื้อดีที่สุดนะคะ แล้วก็ปลอดภัยที่สุดด้วย เอ๊ะ บรรยากาศอย่างนี้ ดวงอาทิตย์สดใสอย่างนี้ ถ้าอยากร้องเพลงร้องเพลงอะไรดีคะ เพลง อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไว ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน อยากฟังอีกเที่ยวนะคะ อรุณเบิกฟ้า นกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไว ยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กันอากาศสดชื่นอย่างนี้ พร้อมสำหรับการเรียนแล้วใช่ไหมคะ ภาษาไทยของเราในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะสอนในบทที่สามเหมือนเดิม แต่ก่อนจะเรียนในเนื้อหาบรรทัดต่อไป เมื่อวานคุณครูให้นักเรียนเรียนรู้ฝึกอ่านเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนกันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันห้าบรรทัด อ่า เรื่องเพื่อนกัน สะกดให้คุณคุณครูฟังให้ชื่นใจค่ะ พอเอือ นอเพื่อน ไม้เอก เพื่อน กออะนอกัน อ่านว่าเพื่อนกัน วันนี้เพื่อนคุณครูเจ้าต่อมแต้มยังไม่ออกมาเลยนะคะ สงสัยกินอิ่มนอนหลับอยู่นะคะ ยังไม่มาเลย เอ้า มาแล้วค่ะ นี่ เพื่อนมาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะไหนทักทายเพื่อนๆด้วยต่อมแต้ม สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ตั้งใจเรียนกันนะ นี่นะคะ นี่เพื่อนคุณครูเขาบอกนะ เป็นตัวที่ทำให้นักเรียนสนใจเพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมแต้มนะคะ นี่กระต่าย บางคนว่าแมวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คุณครูเลี้ยงไว้ในบ้าน ต่อมแต้ม ไปเล่นต่อนะ เอาละค่ะเพื่อนกันของเราคุณครูทบทวนของเมื่อวานนักเรียนไปฝึกอ่านหรือยังคะเมื่อวานไม่มีใบงานให้มีแต่การบ้านการอ่านออกเสียงนะคะนักเรียนอ่านพร้อมๆกันช้าๆนะคะ ภู ผา พา ใบ โบก ใบ บัว ปอไอไป หาดอเอกอเด็กเด็ก ครั้งนะคะ ภู ผา พา ใบโบก ใบบัว ไปหา เด็กเด็ก นะคะ เด็กเด็กอ่ะแป๊บนะคะลูกเดี๋ยวนะคะคุณครูเลื่อนสไลด์แป๊บหนึ่งนะคะมันมองไม่เห็น นี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งค่ะแต่คุณครูสู้ค่ะ ถ้าหากว่าครูไม่สู้ก็ไม่สามารถจะสอนนักเรียนอย่างนี้ได้นะคะเพราะว่ามันเกิดปัญหาเยอะจริงๆนะคะในการเตรียมเครื่องมือนะคะ นี่นักเรียนจะเห็นนะคะคุณครูสอนไปด้วยแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขข้อมูลไปด้วยนะคะมันไม่ใช่เรื่องยากเรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินไปค่ะครูจะทำให้ได้นะคะบางวันนักเรียนรู้ไหมคะคุณครูต้องอัด คลิปวิดีโอวิชาหนึ่งห้ารอบ อัดแล้วเสียงไม่ออก อัดแล้วอัดคลิปแล้วปรากฏว่าเสียงไม่เข้าก็ต้องทำใหม่นะคะเอาละค่ะเรามาอ่านกันทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภู ผา พา ใบ โบก ใบ บัว ไป หา เด็ก เด็ก บรรทัดที่สองนะคะ เด็ก เด็ก ดูดออูดู ภู ผา ต่อค่ะ เด็ก เด็กดออูดูเด็กเด็กดู ลออูกอลูกชออางอช้างไม้โท ช้างเด็กเด็กดูลูกช้าง เด็กเด็ก ดีใจ รอเอียกอเรียก ใบ โบก เด็ก เด็ก ดีใจ เรียก ใบ บัว นะคะนี่คือของเมื่อวานครูว่าลูกต้องฝึกอ่านกันได้แล้วนะคะในวันจันทร์หน้าค่ะคุณครูจะสอบอ่านให้ผู้ครองให้ผู้ปกครองอัดคลิปหรือเอาไม่ใช่ค่ะจะให้สอบจะสอบตอนเย็นหรือใครที่สอบตอนเย็นไม่ได้ในวันจันทร์ที่วันจันทร์ที่เก้านะคะครูจะสอบอ่านตอนเย็นนะคะอ่านทีละคนใครที่ไม่สามารถอ่านได้คะแนนก็น้อยนะคะนี่วัดตามความเป็นจริงเลยนะคะการอ่านนะคะครูจะสอบในหน้านี้นะคะวันจันทร์นะคะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งวันนี้จะสอนเพิ่มอีกสามบรรทัดแล้วก็จะไปสอบอ่านในวันจันทร์วันจันทร์ที่เก้าตอนเย็นนะคะบอกไว้ก่อนนะ สำหรับวันนี้ค่ะคุณครูก็จะสอนในหน้าต่อมาค่ะ หน้านี้นะคะยังอยู่ที่เรื่องเพื่อนกันนะลูก นะคะ คำนี้สะกดพร้อมๆกันค่ะอ่านว่าอะไรคะ กอไอ ไก่ไม้เอกไก่ จอ องอ จอง ไม้โท จ้อง ไก่ จ้อง ต่อไปค่ะสระเอือนะคะ พอ เอือ นอเพื่อนไม้เอก เพื่อน ไก่ จ้อง เพื่อน ต่อไปค่ะ ชอ อางอช้างไม้โทช้างไก่ จ้อง เพื่อน ช้าง ตออัว ตัว ตอโอโต ไก่ จ้อง เพื่อนช้างตัวโต บรรทัดที่สองค่ะ ลออูกอ ลูก ชอ อางอช้างไม้โทช้างลูกช้างชอ อูชู งออัว งวง ลูกช้างชู งวง รอ อ งอ รองไม้โท ร้อง อ แอกอแอกไม้ตรีแอกแอกแอก ลูกช้างชู งวง ร้องแอกแอก บรรทัดที่สามค่ะ ภูผา ดออีดีจอไอใจ ภูผา ดีใจ เรารอเอาเรา มาปอเอะนอเป็นมาเป็นพอเอือนอเพื่อนมาเอกเพื่อน เพื่อนก็อะนอกันเพื่อนกัน ภูผาดีใจเรามาเป็นเพื่อนกัน ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ไก่ จ้อง เพื่อน ช้าง ตัว โต ลูก ช้าง ชู งวง ร้อง แอ๊กแอ๊ก ภูผา ดีใจ เรา มา เป็น เพื่อน กัน วันนี้ครูจะให้นักเรียนอ่านหน้านี้นะคะ แล้วก็ ภาระงานของเราวันนี้นักเรียนไปฝึกอ่านทั้งสองหน้ามานะคะหน้าที่หน้านี้กับหน้านี้นะคะ อ่านเสร็จแล้วให้นักเรียนหยิบหนังสือ ทักษะภาษา เล่มนี้ขึ้นมาค่ะ นักเรียนนำเล่มนี้ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือทักษะภาษา ไปที่หน้า สี่สิบแปด ค่ะ อ่าหน้า สี่สิบแปด นะคะ นักเรียนเปิดในหนังสือที่หน้า แปดสิบแปด นะคะ อ่านักเรียนดูหน้า สี่สิบแปด ก่อนนะคะ หน้านี้ นะคะข้อที่สองบอกว่า ขีดถูกภาพ ที่เป็นเพื่อนกัน จากเรื่องเพื่อนกันขออีดอขีด ถูกพออาพอภาพทออีทีมาเอกที่ ปอเอกนอเป็นพอเอือนอเพลินมาเอกเพื่อนก็อะนอกันขีดถูกภาพที่เป็นเพื่อนกันการอ่านคำสั่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะหากนักเรียนอ่านไม่ได้พยายามสะกดนะลูกขีดถูกภาพที่เป็นเพื่อนกันจากเรื่องที่เป็นเพื่อนกันจากเรื่องที่นักเรียนอ่านมา ทั้งสองหน้านะคะ ในเรื่องนี้ใครเป็นเพื่อนกันบ้าง นะคะ ใครเป็นเพื่อนกันบ้างนักเรียนก็ขีดถูกเลยค่ะ ใครที่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกับใครคะตรงกลางคือใบโบกใบบัว ใครที่เป็นเพื่อนกับใบโบกใบบัวบ้างให้นักเรียนก็ขีดถูกไปที่ภาพเลยค่ะขีดถูกไปได้เลยนะคะ ต่อไปข้างล่างค่ะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างข้อสามยอโองอโยงปรอะประยอโอกโยกโยงประโยคทออีทีมาเอกที่ที่เกี่ยวข้องกอะบกับพออาพอภาคจากเรื่องโยงประโยคที่เกี่ยวข้องกับภาพจากเรื่องเพื่อนกัน ในแต่ละข้อนักเรียนพยายามฝึกอ่านเองนะคะเช่นข้อที่หนึ่งดอเอกกอเด็กดอเอกดอเอกกอเด็กเด็กเด็กเห็นไหมคะเด็กเด็กดอดูเด็กเด็กดูเท่านี้ถ้าลูกอ่านได้ลูกก็สามารถโยงไปที่ภาพได้เด็กเด็กดูในภาพ ในเรื่องเด็กเด็กดูอะไรคะ ในภาพเด็กๆดูอะไรลูก ในเรื่องเพื่อนกันอ่ะคุณครูดูนะคะเด็กในภาพเด็กๆดูดูอะไรคะ เด็กเด็กมันอยู่ในบรรทัดที่สองเห็นไหมคะเด็กเด็ก อยู่ในบรรทัดที่สองเด็กเด็กเดี๋ยวมองเห็นไหมลูก อ่ะตัวนะคะ มันอยู่ในบรรทัดที่สองนะคะเด็กเด็กดูเด็กเด็กดูอะไรคะ พออูภูพออาผาเด็กเด็กดูภูผา นักเรียน นักเรียนก็ โยงเส้นเด็กๆดูภูผาเขาโยงไปที่ภูผาเข้าใจไหมคะ ต่อไปข้อสองรออูกอลูกชออางอช้างไม่โทช้างลูกช้างชออูชูลูกช้างชูอะไร นักเรียนก็ไปดูในหน้าที่คุณครูให้อ่านนะคะ อ่ะมันอยู่ในหน้าในบรรทัดหน้าต่อไปนะคะ ลูกช้างชอรออูกอลูกชออางอช้างไม่โทช้างลูกช้างชูอะไรคะลูกช้างชูงออวงงงวงลูกช้างชูงวงลูกก็ ลูกก็เป็นอะไรคะ ชูงวงลูกก็ลากไปที่งวงเลยไม่ยากใช่ไหมคะและหน้าอีกหนึ่งหน้าค่ะหน้าสี่สิบเก้าคราวนี้ก็ง่ายเหมือนกันดูภาพ แล้วก็โยงไปที่ประโยคนะคะจากภาพนี้มีใครบ้างค่ะดูตัวอย่างภาพนี้มีภูผากับมีเด็กๆ แปลว่าในภาพนี้ต้องมีคำว่าภูผาแล้วมีคำว่าเด็กๆในคำว่าภูผาอยู่ไหนบ้างคะ นักเรียนหา คำที่บรรทัดประโยคที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งไม่ใช่บรรทัดที่สองมีคำว่าภูผาอ่ะแปลว่ามีภูผามีเด็กๆเราลองอ่านดูสิคะ เด็ก เด็ก ดออูดู เด็ก เด็ก ดูภูผา เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วก็โยงมา ทุกข้อให้นักเรียนฝึกอ่านเองนะคะ ฝึกอ่านเอง ผู้ปกครอง ผู้ปกครองพยายามอย่าทำให้นักเรียนนะคะ ชี้แนะได้ แต่ให้นักเรียนสะกดเองก่อน หากนักเรียนคิดว่า ทำไม่ได้จริงๆ หรือสะกดไม่ได้ จำสระไม่ได้ ผู้ปกครองถึงช่วย แต่ไม่บอกคำตอบนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
ให้เขาดิ
แป๊บหนึ่งลูก